You. California dreaming about you.
ฮัลโหล สวัสดีครับ JTV ครับวันนี้มาอยู่กับมาครับ Survival กันต่ออีกครั้งต่อไปนะ ก็ผมสงสัยน้ำตกนี้ว่ามันมาจากไหน ก็ เดี๋ยวสักวันเราก็จะได้ขึ้นไปนะครับ มา เรียนรู้กันต่อไปเลย ต่อไปนะสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มเล่นนะครับ ก็เราควรจะคราฟเตา โอเคคราฟเตา พอได้เตามาเสร็จเนี่ยเราก็วางเลย ก็สำหรับใครที่ไม่มีถ่านในคืนแรกแป๊บหนึ่งใกล้มืดแล้วเราก็คับเตียงนะครับนี่ครับอย่างนี้เลย ก็จะได้เตียงมา แล้วก็วาง โอเคครับ ก็ถ้าเกิดมี monster อยู่ใกล้ๆคุณจะไม่สามารถนอนได้ครับ หรือว่าถ้าเกิดไม่มืดคุณก็ไม่สามารถนอนได้ ก็อย่างเช่นถ้าเกิดคุณเนี่ยหาโคไม่เจอภายในวันแรกก็ขอแนะนำให้ เอาอะไรได้ก็ได้นะ อย่างเช่นไอ้นี่ หรือ pickaxe ก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่เป็นบล็อกไม้ลงไปห้ามแปะเป็นบล็อกไม้ที่เอาไปแปรรูปแล้วต้องเป็นบล็อกไม้เลยครับบอกเลยต้องเป็นบล็อกไม้ เสร็จแล้วมันก็จะเผาออกมาเป็น charcoal ที่เขาชอบใส่ในอันนั้นในอะไรนะยาสีฟันที่คุณชอบใช้กันอะ ยาสีฟันดาลี่ charcoal หอมสดชื่น ไปแล้วก็ฟันดำทุยไม่ใช่ โอเคครับก็สิ่งต่อไปที่จะทำนั่นก็คือเราเริ่มหิวแล้วนะครับ หลังจากที่เราวิ่งเป็นนานตอนนี้ก็วิ่งไม่ได้แล้ว โอเคแล้วก็วิธีทำก็ทำแบบนี้นะครับนี่ แล้วก็จะรอไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้เนื้อนะครับ ก็สำหรับเวลาที่คุณรอเนี่ยคุณอาจจะเบื่อแล้วคุณถามว่า ผมอยากฆ่าสัตว์นะผมอยากกินเนื้อสัตว์ก็ทำแบบนี้ครับ ถ้าคุณครับดาบเพื่อ มันเพิ่ม damage สำหรับใครที่ อยากฆ่าสัตว์แบบเร็วๆนะครับก็ขอแนะนำให้ ฟาดเสร็จแล้วก็รอแป๊บนึงนะพอดีตอนนี้ผมหิวอ่ะ ไม่ใช่หิวในโลกมาทานนะ แต่ว่าฟาดแบบนี้มากกว่า มันดี มันดีที่มีรู นี่ แล้วเราก็จะนี่ไงมีโคอยู่ถ้าชีวิตจริงจะใช้ได้ไหมในโคโดนน้ำ ทุบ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  โอเคก็เดินกันต่อไปเรื่อยๆเลยแล้วก็หาเนื้อ ก็หาเนื้อกันไปเรื่อยๆนะครับก็ ถ้าผมบอกว่าคลิปนี้ยาว มากคุณจะดูไหมครับ โอเคแล้ว โอเคแล้วก็ไปปิ้งเนื้อกินก่อนนะครับก็พวกม้าก็ไม่สามารถจับมาขี่ได้ครับ ก็หรือว่าคุณจะฆ่ามันทิ้งเลยก็ได้เนี่ยครับ หรือ ม้านี่จะมีเลือดเยอะเลยนะครับบอกเลยม้าแต่ละตัวเนี่ยเลือดจะไม่เท่ากันนะครับเนี่ยแล้วมันจะ drop หนัง ใครที่ถามว่าหนังทำอะไรได้ ก็ทำแบบนี้นะนี่ จืดนี่แล้วก็ได้เสื้อมา เป็นนี่แล้วเราก็ใส่ เนี่ยครับ เหลืออีก2อันไม่พอนะครับเราก็ถ้าเกิดเราอยากได้ชุดเพิ่มก็ฆ่ามาเพิ่มหรือไม่เราก็ไปฆ่าวัวก็ได้นะครับก็ได้หนังเหมือนกัน โอเค ไม่ drop หนัง บางตัวก็ไม่ drop นะบางตัวก็ drop มันแล้วแต่ดวงอะ ก็ sugar cane ก็สามารถไปค้ำกระดาษได้แล้วก็ไว้ที่หลัง ดาบใกล้พังละ โอเคได้เนื้อ ได้ ก็ใส่เข้าไปใหม่แล้วก็กินนะ เราต้องอธิบายไหมว่ากินเนื้อยังไง ต้องอธิบายไหม ก็สำหรับใครที่ถามว่า ถ้าเกิดอยากว่าทำผ้าคลุมยังไงก็ ไปดูที่channel Mr. Open Pizza R นะครับเขากำลังจะทำคลิปสอนใส่ผ้าคลุมนะครับ เดี๋ยวอีกไม่นานเขาจะไปทำนะครับ
รอโน้ตบุ๊กก่อน
เดี๋ยว
ทำคลิปสอนโหลดนะครับเลย
เขาก็จะ สอนแล้วก็จะแจก ID แท้นะครับทั้งหมด3 ID ล้อเล่นล้อเล่น ไม่อัพเวลาฟาดแบบ กดค้างไว้มันก็เป็นแบบนี้ ตอนนี้เราอิ่มแล้วครับตอนนี้เราก็จะ หาแร่เพลินๆ ก็เจออะไรก็ขุดนะ ไม่เจอก็ไม่ขุดนะ ก็เขตพวกนี้จะมีแร่เยอะนะสำหรับใครที่ไม่รู้แต่ว่าเด็กนะใครคิดว่าจะเจอบ้างผมบอกเลยว่า คุณฝันไปแล้ว เยอะมากอะ ก็แร่พวกนี้จะสำคัญในตอน เริ่มหนีแล้วนะพอตอนหลังๆมันก็แบบไม่ค่อยสำคัญอะตอนหลังๆก็ส่วนมากเนี่ยตอนได้โคแรกๆก็ดีใจโอ้โหร้องลั่นบ้านโอ้เจ้าโค พอตอนหลังๆทิ้งโคไป เหมือนมันเป็นแค่เพื่อนเล่น ที่ขุดอยู่นี่แล้วเราอ้าว แล้วก็ใช้พังไปเลยนะเราก็จะใช้พังไปเลย ไว้หนึ่งก่อนพังทำทางไว้เดี๋ยวผมขึ้นไม่ได้ ก็ขุดโคไว้เยอะๆนะครับสำหรับตอนเริ่มถ้าคุณเจอโคเยอะก็ขุดไปเลย อย่าหลีกเลี่ยงมันเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นมาก เช่นทำทอสอะไรพวกเนี้ยทอสก็ต้องการโคถ้าคุณไม่มีโคคุณก็ทำทอสไม่ได้ มา ถ้าคุณบอกว่าก็อธิบายแล้วนี่ว่าเมื่อ part ที่แล้วว่าใช้ charcoal แทนก็ได้ อธิบายเป็น part ไหนวะ part นี้แบบ ช่างมัน
ก็ทำอยู่สอง part เอง
ช่างมัน ก็อธิบาย part ไหนก็ไม่รู้นะครับก็บอกก็บางคนอาจจะมาถามว่า ก็อธิบายแล้วเนี่ยว่าเอาไม้มาทำเป็น charcoal ก็ได้แล้ว coal จะสำคัญยังไงก็บอกนะครับว่า ถ้าไม้บดขึ้นมานะครับคุณจะทำยังไง ถ้าไม้บดคุณจะทำยังไง ผมต้องการไม้นะครับเพราะผมไม่มีอ่าน นี่ตีไก่ ไก่ เป็นสิ่งมีชีวิตที่เลือดน้อยมากเลยนะครับ ก็บอกไว้ก่อนเลยไข่ไก่เนี่ยเหมาะสำหรับท่านผู้ชมที่อยาก ทำฟาร์มไก่แต่ว่าขี้เกียจตั้งไก่ก็สามารถเอาไข่ไก่ไปปาเพื่อดับไก่ได้นะครับ นี่ แล้วก็จะได้มีไก่มา ก็ฟาร์มไก่ก็ทำง่ายๆนะครับ เรียบร้อย เราจะทำอะไรกันต่อดีทำ pickaxe หิน เดิมนะแต่ว่าไม้หมดว่ะ ไปก็ไปหาไม้ครับ ไป นี่ตรงนี้เราก็จะใช้ทำเป็นแปลงผักไปเลยนะครับ แต่ว่ายังไม่ทำตอนนี้เพราะว่าเราไม่มีอุปกรณ์แปลงผัก แล้วขอดูความสำเร็จก่อน โอเคไปตรงนี้แล้วอ้าวทำไมผมยังไม่ปลดล็อกดาบอ่ะ อ๋อผมต้อง craft crafting table ก่อน เพราะว่าผมเนี่ยลืมไปแล้วโอ้โห ก็ขอตัดไปตอน craft ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรา โอเค แล้วกลับมาแล้วเราก็ลืมไปว่าเราต้อง craft ของก่อนมันต้องมา craft กันต่อแล้ว ทำไมเรากลับมานานมาโอเคเอา pickaxe มา แล้วต่อไปก็ craft ดาบเพราะดาบใกล้พังแล้วมา ต่อไป เอาหินหมด ก็ใช้นี้แทนได้นะนี่ pickaxe หินก็จะขุดเร็วขึ้นมาแล้วก็คงทน กว่าไอ้ pickaxe ไม้อะ แล้วใครที่บอกว่า pickaxe หินไอ้ pickaxe ไอ้เนี่ยดิ pickaxe กับเพชรดีที่สุดก็ pickaxe เพชรไม่ดีที่สุดนะเพราะมันไม่ได้ขุดเร็วที่สุด pickaxe ไอ้ pickaxe ทองมันเร็ว แต่ว่าเสียเดียวคือ pickaxe ทองมันพังง่ายไงก็แบบขุด 2-3 ทีมันก็ พังแล้ว ก็ได้ไข่ไก่มาเยอะนะสำหรับครั้งนี้ ก็ตอนผมไปเล่นเซิร์ฟเวอร์อื่นไม่เห็นมีแบบเขาเรียกว่าไข่ไก่เยอะขนาดนี้เลยแต่มันจะอุดมสมบูรณ์แถวนี้ ดีจริงๆบางทีเราจะได้กินไก่เป็นชีวิตจิตใจ จะเป็นอนุสาวรีย์หรือทำไม เอ้ยจะมืดแล้ว ก็ตอนกลางคืนจะมี monster นะครับปรับไว้ที่โหมดเลย ปานกลางก็ยากสิ ก็ผม ก็ ต้องรีบกลับบ้านนะครับถ้าเกิดท้องฟ้าออกค่ำค่ะมืดมืดค่ำค่ำแล้วก็ให้รีบกลับบ้านนะ คุ้มสิ ถ้าเกิดค่ำแล้วมันต้อง เสียผิว ไปกลับ โอเค แล้วที่เหลือก็ ไม่ได้เอ้ยบ้าเอ้ยเนาะ เลยแป๊บนึง เราโคนนี้ออกแล้วใส่นี้เข้าไปแทนต้องทำทอสด้วยนะเพื่อเพิ่มความแสงสว่างกับชีวิต เราสามารถกัน monster เกิดได้ไหมครับ เอาปักทอสไป รอบบ้าน นี่เรียกบ้านเหรอ นอน เรียบร้อย ต่อไปแล้วก็จะทำขวานนะเพื่อไปตัดไม้ ตอนนี้สเต็กเราก็มีเยอะอยู่ เรียบร้อย ก็สเต็กเอาไว้มือนี้เลย เวลาหิวก็ได้กินได้เลยแบบเนี้ยแต่ว่ายังกินไม่ได้เพราะตอนนี้ไม่หิว ไปต่อกันเลย ก็ไปตัดไม้กันตรงโน้นนะครับ ก็ต้องระวังเจ้าของป่าด้วยนะครับเดี๋ยวเขามาเผชิญ เจ้าของป่า เขาชื่อว่า มะหมาสี่ขา เดินได้ดุกดิกตัวเขียว ก็ต้องระวังนะเจ้าของป่าก็หวงป่า แต่เพ้อตัดไม้อยู่ดีๆไม่ทันรู้ตัวอาจจะตายได้ ไม้เพลิน ไม้กันไปเพลินๆแล้ว ก็ขอตัดไปตอนที่ได้ไม้เยอะๆนะ โอเคครับก็ได้ไม้มาพอสมควรละก็มา ใช้ลูกเลย ป้า ป้า แล้วก็ จะเอาไม้พวกนี้ มาสร้างเป็นบ้านนะก็มา กันเป็น บ้าน ทำให้เป็นที่โล่งไว้ก่อนจะสร้างบ้านได้ง่ายๆเสียงเกม หน่อย 5% เหรอ ไม่ได้เสียง เอ๊ะ ถ้ายังดังอยู่ แกก็ถามยากไม่ไป สร้างบ้านเลย ชอบนะถึงใครชอบสร้างบ้านแบบไหนก็สร้างมานะ ก็ประตูของผมจะอยู่ตรงนี้ ไม่ได้เอาขวานมาเลย ประตูของผมจะเป็นสองประตู ผมก็จะเว้นไว้สองช่อง ส่วนตรงนี้ผมจะเอาไปอีกบล็อกหนึ่งแล้วก็ไป ประมาณนี้ในบ้านผม โอเคก็ เริ่มสร้างกันเลยนะ แป๊บนึง ก็ผมจะให้มีหน้าต่างนะครับ หน้าต่างใหญ่ทั้งหมด4ช่องนะ ไม่ก่อน2 2 2เอ้ยไม่ได้ดี1 1ถึงช่องพอตรงนี้ก็เว้นไม้ไป แบบนี้ ต้องแบบนี้ แปลกๆว่ะ เอาตรงนี้ก็ไม้แบบนี้แล้วกัน โอเคเนาะ คือผมสร้างบ้านแต่ไม่มีหลักการไงคือผมไม่จะสร้างยังไงก็สร้าง ผมจะขึ้นข้างบนอ่ะ เดี๋ยวผมอยากขึ้นไปอยู่ข้างบน โอเคได้ ขอข้ามไปตอนสร้างโครงร่างเสร็จนะครับ โอเคแล้วสวัสดีครับไปไม่ได้เด็กก็กลับมาแล้วก็ได้ใช้เวลา สักพักการสร้างบ้านหลังนี้ก็ ค่อนข้างนานก็เดี๋ยวจะพาไปสำรวจบ้านนะ เข้าไปเลย ก็ใช้เวลาสักพักในการสร้างบ้าน นี่ครับข้างใน มี นี่ตรงชั้นสองก็เป็นแบบนี้ นี่ห้องแบบนี้ นี่ ก็ ตรงโซนนี้ผมเอาไว้เก็บของนะก็ตั้งเป็น ไปเยอะๆเพราะว่าไว้เก็บของ ชั้นสองก็มีแค่นี้นะ ตอนนี้ผมกะว่าเดี๋ยวผมจะเอา ประตูมาติดไว้ จะได้ไม่มีตัวอะไรได้ ครับเลย สองอันนี้พอป่ะ พอ ก็ใช้เวลาสักพักนะในการสร้างบ้านนี้ก็ เหนื่อยพอสมควรละ เรียบร้อย ไปด้านข้าง มา ข้างพี่ก็ เดี๋ยวผมก็จะ กินข้าว ต้มมาม่าหน่อย โอเค ก็ขอจบ part เพียงเท่านี้นะครับ ก็กำลังดีอ่ะ ก็ขอจบ part แต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับ part นี้ก็สร้างบ้านกันยาวเลยหาของสร้างบ้านก็ ท่านผู้ชมอาจจะไม่อยากแต่ผมแน่โอ้โหเกือบทั้งชีวิต ใครที่ชอบคลิปนี้ แล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แชร์เพื่อนๆดูนะครับคุณชอบ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ว่าคุณชอบคลิปนี้ไหม กดไลค์เป็นกำลังใจและอย่าลืม subscribe และ part หน้าเราจะมาขุดเหมืองกันก็ ขุดเหมืองแล้วไป part หน้าเราจะขุดเหมืองกันบาย
Oh my God, I feel it in the air, telephone wires above.